ข้อหาอะไร
ข้อหาอะไรคุณเห็นด่านผมได้ใบขับขี่ครับ
ข้อหาอะไร ผมไม่ให้ครับ
ขอว่าเจ็บ
ผมเสียเวลาผมจะใช้อารมณ์
คุณจะใช้อารมณ์กับผม
ผมใช้อารมณ์ที่ไหน
นี่ไม่ผมได้ไง
มึงเอากูอ่ะ
เมื่อกี้พี่ล้วงปืนออกมาทำไม
มึงถอดดิ มึงถอดเสื้อดิเอา
อ้าว
แล้ว ข้อหาอะไร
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 คุณเห็นด่านไหม
เห็นแต่คุณติดตั้งใกล้ไฟแดงอย่างเงี้ย
คุณไปร้อง
แล้วมีด่านอะไร
เรียนเอา
ผมไม่ต้องเรียนได้แต่ผมไม่ให้
ขออนุญาตใบขับขี่ครับ
ผมไม่ให้ครับ
ขอว่าเจ็บ
ผมเสียเวลา
ขออนุญาต
ถ่ายไว้เลยถ่ายไว้เลย
ถ่ายไปเลยครับ
ถ่ายไว้เลยผมไม่ให้
ถ่ายทะเบียนรถเลย
คุณจับผมข้อหาอะไร ผมถามหน่อย คุณจับผมข้อหาอะไร
ข้อหาคุณไม่ ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานนะ
แล้วเมื่อกี้อ่ะ
ขัดคำสั่งยังไง
คุณเห็นด่านไหมครับ
แล้วคุณตั้งด่านยังไง
เห็นด่านโบกแล้วมาโบกใกล้ๆอ่ะแล้ว
ป้ายอยู่ไหน
จะเห็นป้ายไหมเมื่อกี้คุณเห็นไหมครับ
เขารู้ว่ารถคอกน่ะเขาคว่ำมาตำรวจรับผิดชอบไหม
ผมเห็นแต่ป้ายมันต้องอยู่ก่อนถึงด่านดิ
ก่อนถึงด่านเห็นไหมป้ายเมื่อกี้มีนะครับ
เมื่อกี้
แล้ว
หรือยัง
ตั้งด่านยังไงถึงไฟแดง
คุณไปดูหรือยัง
ฮะ
คุณไป
ตั้งได้ยังไงถึงไฟแดง
คุณอย่าใช้อารมณ์กับผม
กูจะใช้อารมณ์
คุณอย่าใช้อารมณ์กับผม
ผมใช้อารมณ์ที่ไหน
นี่ไม่ใช้อารมณ์ใช่ไหมครับ
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับเราทำตามหน้าที่เชิญถ่ายเลย
แล้วคุณใช้อารมณ์กับผมทำไม
แล้วคุณมาใช้อารมณ์
ครับ
แล้วคุณ
เชิญถ่าย
กับผม
ใช้อารมณ์กับผมทำไม
เลยครับ
แล้วคุณทำไมไม่จอด
เชิญถ่ายเลยครับเราทำตามหน้าที่ครับ
จะทำหาอะไรอ่ะ
อ้าวอ้าว
คุณพวกคุณนะ
อ้าว
พวกคุณอะไป
ได้ครับ
เอาเลย
เรามีป้ายก่อนถึงจุด500 เมตรนะครับ
ไม่พี่ผมจะบอกให้นะ พวกผมว่าทำมาหากิน
ไม่เรามีป้ายก่อนถึงจุด
แต่พวกพี่มาจับเพราะอะไรแล้วตั้งด่านตั้งอะไรตรงไฟแดง
เรามีป้ายก่อนถึงจุด500 เมตรนะครับ
รู้อยู่ว่ามี แต่มันไม่ควรตั้งแบบนี้
ขวามือครับ
มันก็ต้องมีควรมีอะไรตั้งดีๆดิ
ด่านนี้ตั้งมา 6 ปีแล้วครับตั้งมา6 ปีแล้วครับก่อน
ผมมีมา10 ปีแล้วนี่ยังไม่เคยเจอเลย โทรหาไอ้นั่นดิโทรหาเจ้าของกล้วยดิให้เขามาเคลียร์ดิบอกว่าเสียเวลาอยู่นี่
เดี๋ยวเชิญที่
แล้วเมื่อกี้อ่ะพี่ล้วงปืนออกมา ล้วงปืนออกมาทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ผมไม่ได้ผมก็ถามว่าจอดผมก็คิดว่าคุณไม่จอดคุณมีอะไรผมก็เตรียมตัว
บอกมันเลยล้วงปืนออกมาโทรหาตำรวจเลย
เมื่อกี้ พี่ล้วงปืนออกมา
โทรเลยครับโทรเลย
โทรหาตำรวจเลย
ผมจะรู้ได้ไงว่าคุณ
เมื่อกี้พี่ล้วงปืนออกมา
แล้วมึงหยิบปืนออกมาทำไม
มีอะไรผมเตรียมตัว คุณมึงกับกูกับผมได้ไง
มึงเอากูอ่ะ
เมื่อกี้พี่
อ้าวอ้าวอ้าว
มึง
ล้วง
อ้าว
ถอดดิ
ปืนออกมาทำไม
อ้าวอ้าว
มึงถอดเสื้อดิเอา
อ้าวอ้าว
แล้วมึงคุยอย่างนี้ทำไมเมื่อกี้
คุณพูดอะไรเนี่ย พูดยังไงผมพูดอะไร
เอาแล้วมึงอะไรยังไงอ่ะ
ปืนออกมาทำไมอ่ะเมื่อกี้
คุณมึงกับผมใส่คอกับผมก่อนนะ
เอาคุณตะโกนใส่ผมก่อนนะคุณหยิบปืนออกมากับผมก่อนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมจะบอกว่าตำรวจใช้ปืนข่มขู่ประชาชน
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลยครับ
เลย โทรหาเขานี่ว่าผมว่าเนี่ยเสียเวลาอยู่นี่
เอาเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณจะฟังไงได้
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
ถือปืนออกมาได้ไงวะ
ถือตรงไหนผมชี้ให้ดูว่าคุณมี
เมื่อกี้มึงหยิบปืนออกมา
แล้วคุณทำไมไม่จอดผมไม่รู้แล้วคุณมีอะไร
เห็นอยู่ ผมจอดได้ไง
ผมเอาปืนมาจี้
คุณตั้งด่านอย่างเงี้ย
คุณเอาปืนมาจี้ผมไหมไอ้ผมเอาปืนมาจี้คุณไหม
คุณเอาปืนออกมาขู่ผม
เอาผมก็บอกให้หยุดหยุดผมถือปืนอยู่ผม
อยู่ทำไมผมทำอะไรผิด
อ้าว ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ผมทำอะไรผิด
ดูมีเจ้าพนักงานอยู่ข้อหา
ผมผิดทำอะไรผิด
อ้าวเดี๋ยวก็รู้ผิดไม่ผิดครับไม่เป็นไร ถ้าไม่ไปผมเชิญเข้าโรงพัก
ไม่ไปไม่ไป
ไปก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับถ้าไม่ไปผมเชิญเข้าโรงพัก
ไม่ไปไม่ไป
ไปก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
คุณจับ ผู้ร้ายเยอะแยะยาบงยาบ้าเยอะแยะไม่จับมาจับมันในรถขนกล้วยบ้าเปล่า
คุณรู้หรือเปล่า
แล้วคุณหยิบปืนออกมาเนี่ยคุณข่มขู่ประชาชนนะ
ผมข่มขู่ตรงไหน
เมื่อกี้ไง
เอาไปเป็นไรคุณแจ้งความผมเลยคุณแจ้งความผมเลยไม่เป็นไร แต่วันนี้เดี๋ยวเชิญคุณที่โรงพัก เชิญที่โรงพักครับเดี๋ยวเอารถที่ตาชั่งด้วย ไม่เป็นไร
ขึ้นเลยขึ้นเลย ผมไม่หนักไม่เกินอยู่แล้ว
ไม่เกินก็ไม่เกิน
ผมเอามาแค่2 ตันกว่าเองคุณจ่ายค่าเสียเวลาผมด้วยนะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวได้ไงคุณจ่ายค่าเสียเวลาผมด้วย
คุณไม่จอดเอง
ไม่จอดอะไรจะจอดได้ไงรถมันดังอ่ะไม่ห้ามได้ไง
เอ้า
เอ้า
มันจอดไม่ได้เลยเหรอรถ
จอดไม่ได้
งั้นมันก็
จอดทำไมอ่ะ
งั้นก็จอดไม่ได้สักคันสิ
ผมถามคุณหน่อยว่า
งั้นมันก็จอดไม่ได้สักคันดิมันมีด่าน
ไม่ใช่ ผมถามคุณหน่อยว่าผมสงสัยอะไร
ไม่ใช่มันก็เหมือนจอดมันมีป้าย500 เมตรอยู่
สงสัยอะไรที่พวกคุณต้องบวกรถจอดอ่ะ
เขาก็ตรวจตาม
ตรวจอะไร
พรบต่างดงต่างด้าวอะครับ
ตั้งตรงไฟแดง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เขาพูดไป
ไม่เป็นไร
มันก็ตรวจตามพรบต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองมั่งยาเสพติด
แล้วคุณ
อาวุธนะครับ
หยิบปืนออกมา
ตามนั้นแหละมันก็มีป้าย500 เมตรอย่างนั้นรถใหญ่ๆเขาก็เบาหยุดไม่ได้สักคันนี่ครับ
พอดีสภ.หนองกุ่มครับใช้ปืนข่มขู่ประชาชนครับพี่
ผมต้องอยู่ตรงไหน ปืนอยู่ในรถเอามา
ครับ
เอามาใส่เนี่ย
ใช่ครับ
ปืนอยู่ตรงไหน ไม่เป็นไร
ใช่ครับตั้งด่านพี่แล้วพอดีเมื่อกี้ผมเห็นไม่อยู่ เขาไล่ผมมาแล้วชักปืนข่มขู่ผมด้วย ชักปืนข่มขู่ผมด้วยเขาชักปืนออกมาด้วย คือตอนนี้ ผมว่า
ถ้าหยุดหน่อยตะกี้ก็เสร็จไปแล้ว
มันหยุดไม่ได้พี่รถมันหนักแล้วเขา
ไม่ใช่
เขาโบกมาตอนเขาโบกอะ
เรา
รถหนูมันมาเร็วไง
ผมไม่ได้ให้หยุดตอนโบกผมให้หยุดตรงตั้งแต่เห็นป้าย500 เมตรไง
แต่ตำรวจขี่รถตามผมมา
ตรวจดูเป็นเบลเลอร์บาร่า
ใช่มันมีป้าย500 เมตรไงแต่เราไม่ยอมเบาตั้งแต่ตรงนั้นไง
คุณตะโกนด่าผมอีกตัวทำไมมีอะไร